โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ประจำวันที่ 24 ส.ค. 68 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB มอบหมาย ให้ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกระจายแข่งขันกัน 4 จังหวัดใหญ่ในประเทศไทย ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดนครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 สนาม อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ เวลา 17 นาฬิกา เนเธอร์แลนด์พบอียิปต์ ช่อง AIS Play เวลา 20:30 น.ไทยพบสวีเดน ช่อง PPTV ช่อง AIS Play สนาม ชาติชายฮอน นครราชสีมา เวลา 16 นาฬิกา สาธารณเช็กพบสโลวีเนีย ช่อง AIS Play เวลา 19:30 น.สหรัฐอเมริกาพบอาร์เจนตินา ช่อง AIS Play สนาม กีฬาในร่มสะพานหิน ภูเก็ต เวลา 17 นาฬิกา เบลเยียมพบสโลวาเกีย ช่อง AIS Play เวลา 20:30 น.อิตาลีพบคิวบา ช่อง PPTV ช่อง AIS Play สนาม ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติ เชียงใหม่ เวลา 16 นาฬิกา เปอร์โตริโกพบกรีซ ช่อง AIS Play เวลา 19:30 น.บราซิลพบฝรั่งเศส ช่อง AIS Play